มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon อัปเดตวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ ใครเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ แฟนนิวคาสเซิลก็อย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวนิวคาสเซิลจะได้เข้ามาที่นี่ จะได้มีการแจ้งเตือน ข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ เป็นเกม friendly กับเบนฟิก้านะครับ ล่าสุด ก็มีกำหนดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเจอกันที่ โปรตุเกสนะครับ ก็คือจะเป็นพรีซีซั่นวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมวันอังคารนะครับ ก็จะมีการเปิดขายบัตรแล้วนะ แล้วก็เหมือนจะ ใกล้ที่จะหมดละนะครับ เห็นทรงตามข่าวนะ แล้วเขาบอกว่าเวลาที่เจอกันก็ประมาณ แปด พี เอ็ม นะครับ บ้านเขา โอเค เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่า จะผลงานดีหรือเปล่านะครับ นิวคาสเซิลเจอเบนฟิก้า ใน friendly match นั่นเอง มาดูกันที่ข่าวลือซื้อขายนะ เอาที่ข่าวแรกก่อนนะครับ เป็นนักข่าว The Guardian นะครับ เขารายงานว่า เอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือนิวคาสเซิลก็เหมือนมีความสนใจในตัวดาวรุ่งเชลซี ก็คือคาลัมฮัสซันโอดอย และหลายคนน่าจะรู้จักแหละนะครับ ก็คือตอนนี้ตามข่าวเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยอยากจะได้ตัว แล้วก็มีการอยากจะลองให้ทีมเนี่ยติดต่อไปที่เชลซีเพื่อถามดูว่าความเป็นไปได้ในการที่จะดึงนักเตะคนนี้ มาสู่ทีมเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็คืออยากจะให้ทีมเนี่ย ดึงมาร่วมทีม ก็คือโอดอยเนี่ยตอนที่อยู่เชลซีตั้งแต่ยุคซารี่แลมพาร์ดแล้วก็อยู่ยุคทูเคิลฤดูกาลแรกได้แชมป์ ยู ซี แอล แล้วก็ฤดูกาลล่าสุด ก็คือทั้งๆที่ได้รับการยกย่องว่ามีพรสวรรค์ที่ดีมากๆ แต่ก็ยังไม่สามารถยึดตัวจริงแย่งตัวจริงได้แบบจริงจังสักเท่าไหร่ ในทีมสิงห์บลูเชลซี อาถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยคารัมฮัสซันโอดอย ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็เล่นริมเส้นได้สองข้าง ทุกคนน่าจะทราบ เล่นริมเส้นปีกซ้ายตำแหน่งที่ชอบที่สุด แต่ว่าตำแหน่งปีกขวาก็เล่นได้นะครับ แล้วก็เล่นได้ดีด้วย แถมขยับไปเล่นวิงแบ็ก ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่ทูเคิลคุมเชลซีแรกๆ ถ้าใครจำกันได้นะ ตอนนั้นเล่นวิงแบ็กโอ้โห น่าสนใจไม่น้อยเลย ออปชั่นทั้งปีกซ้ายปีกขวา วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวา หากจะมีการปรับเปลี่ยนมาเล่น วิงแบ็กหลังสามเงี้ย โอ้โห น่าสนใจมาก ถ้าเกิดว่าเล่น สี่ สี่ อ่า สี่ สี่ สอง อย่างที่เอ็ดดี้ฮาวเคยใช้ที่บอร์นมัธก็ถือว่าโอเคนะครับ เล่นปีกซ้ายปีกขวา หรือเล่น สี่ สาม สาม ก็เล่นได้นะครับ เล่นริมเส้นซ้ายขวา แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นริมเส้นได้หลากหลายน่าสนใจ แถมเป็นนักเตะจากศูนย์ฝึกของเชลซีด้วยนะ ก็คือหลายๆคนอาจจะทราบนะว่าช่วงหลังมาเนี้ย ยุคหลังมาเนี้ย คือทีมเชลซีเนี่ยมักจะปล่อยดาวรุ่งดีๆออกจาก ทีม แล้วก็มักจะไปแจ้งเกิดที่อื่นได้ แล้วก็คาร่ามัสสันโอดอยเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งระดับหัวกะทิที่มีโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเชลซี แต่ว่าเหมือนไม่ได้เป็นตัวหลักนะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่บาเยิร์นเนี่ยอยากได้มาก แล้วก็ตอนนี้ คือทีมทีมนิวคาสเซิลเนี่ยก็เลยแบบ สนใจนะครับก็ต้องรอดูว่าถ้าเกิดว่าติดต่อไปที่เชลซีเนี่ยจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะได้โอดอย คือก่อนหน้าเราเห็นข่าวที่ พอฟังได้น่าเชื่อถือบอกว่า อาร์มันโดโบยาก็สนใจ แล้วก็ล่าสุดก็เห็นข่าวคารามาสันโอดอยที่ นิวคาสเซิลสนใจผมก็ลองดูช่วงหลังนะ คือตอนแรกเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยนะว่าผมก็ไม่ได้ชื่นชอบโอดอยสักเท่าไหร่นะครับในยุคซารี่ แต่พอแบบมาอยู่ในยุคทูเคิลนะครับตอนที่เล่นวิงแบ็กแล้วก็ตอนที่เล่นปีกโอ้โหนะครับถือว่าฝีเท้าดูดีขึ้นมานะครับดูแบบไม่ใช่ดาวรุ่งที่ดูแค่หลายๆคนชื่นชมดูอวยเว่อร์ๆละ ดูเริ่มแบบมีพัฒนาการแต่มันเหมือนเป็นกุนซือที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คือปัญหาตอนนี้ถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลจะดึงมาก็คือค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์นะครับอันนี้ตามสายข่าวที่น่าเชื่อถือถ้าเกิดว่ามาเนี่ยก็ต้องรับน้อยลงเหลือประมาณสัก หนึ่งแสน ก็ได้นะจริงๆผมว่ายืมมาใช้ก่อนก็ดี เออไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าเราแบบมองแบบไม่อคติโอดอยนะ ผมเข้าใจแหละว่าบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบแต่ถ้าเราแบบลองย้อนกลับไปในอดีตอ่ะอย่างเช่นเมื่อก่อนเฟรเซอร์ฟออ่าเฟรเซอร์เฟรเซอร์ของนิวคาสเซิลอ่ะแลนเฟรเซอร์อ่ะ นักเตะคนนี้ตอนอยู่ในยุค สตีฟบูธ หลายๆคนก็ทราบอยู่ว่าเฮ้ยไม่ work เท่าไหร่แต่พอมาอยู่ในยุคเอ็ดดี้ฮาวเฮ้ยดีขึ้น แมตต์ทาร์เก็ต เจอร์ราร์ดก็ไม่ค่อยชอบนะครับสุดท้ายมานิวคาสเซิลในมือเอ็ดดี้ฮาวโอ้ดีเลย แล้วก็แดนเบิร์นนะครับอยู่ในมือเกรแฮมพอตเตอร์ก็เป็นเซนเตอร์ เบอร์สี่เบอร์ห้านะครับพอมาอยู่ในมือของเอ็ดดี้ฮาวโอ้เก่งเลยฟรอยเบนชาก็อีกคนนะตอนอยู่ในยุคสตีฟบูธก็ไม่ใช่เซนเตอร์ตัวโปรดพออยู่ในยุคเอ็ดดี้ฮาวโอ้เก่งขึ้นมาเลยเห็นไหม นักเตะบางคนอาจจะดีสำหรับกุนซือบางคนก็เป็นได้ เออแล้วก็ถ้าเกิดว่าย้ายมานิวคาสเซิลเนี่ยไม่แน่นะอาจจะเกิด อาจจะฟอร์มเปรี้ยงปร้างก็เป็นได้นะฮะ อ่ะมีใครชอบโอดอยไหมนะครับส่วนตัวผมตอนแรกผมไม่ได้ชื่นชอบนะ แต่ว่าพอแบบดูในช่วงหลังมาเนี้ยช่วงฤดูกาลก่อนแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่านักเตะเนี่ยพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างดีมาก แล้วก็ดูมีความสารพัดประโยชน์ในการเล่นพื้นที่ริมเส้น โอเคแหละเข้าใจว่าเกมรับตอนเล่นวิงแบ็กอาจจะไม่ดูดีอะไรมากมายแต่ตอนที่เล่นเกมบุกตอนที่ลากจี้ตอนที่เลี้ยง ดวลตัวตัวเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวใช้ได้นะนักเตะคนนี้ อ่ะมีใครชอบไหมโอดอยถ้าชอบก็พิมพ์ สิบสองมาก็ได้นะครับหากไม่ก็พิมพ์ศูนย์ศูนย์นะส่วนตัวผมพิมพ์สิบสองนะครับผมว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใครเนี่ย เกิดขอยืมเชลซีแล้วเชลซีกับนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ใช่ทีมแข่งพื้นที่ คือนิวคาสเซิลตอนนี้เราก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นทีมกำลังจะยกระดับเนาะ แต่ว่าถ้ามองในมุมเชลซีเนี่ยเชลซีก็คงไม่ได้มองนิวคาสเซิลเป็นทีมแย่งพื้นที่ ยู ซี แอล อะเพราะงั้นถ้าถ้าปล่อยให้ยืม ให้นักเตะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นิวคาสเซิล อยู่ในมือเอ็ดดี้ฮาวอาจจะดีก็ได้ถ้าเกิดว่าเกิดฟอร์มดีขึ้นมา กลับไปอยู่เชลซี ฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อไปอ่ะอาจจะเป็นผลดีต่อเชลซีอ่ะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเชลซีไม่เก็บไว้ก็ขาย สามสิบสี่สิบ ล้านก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟอร์มดีที่ Newcastle ก็ถือว่าเป็นโบนัสไปแล้วถ้าเกิดว่า ฟอร์มดีแล้ว Newcastle อนาคตแบบอยากจะซื้อขาด ลองต่อรองสัก สามสิบสี่สิบ ล้าน ก็ได้นะครับแล้วนักเตะเป็น homegrown ด้วยไม่ต้องปรับตัวภาษาอังกฤษได้เห็นไหม น่าสนใจออกนะโอดอยเนี่ย อ่ามีใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มานะเพื่อนๆเห็นล่าสุดอ่าตัดทรงออกคล้ายๆ skinhead อ่ะ เอออันนี้ในการฝึกซ้อมล่าสุดของโอดอยที่เชลซีนะ อ่าโอเคอันนี้ผ่านนะครับต่อมากันที่ข่าวนี้ฮะ เอ่อเป็นข่าวเชื่อมโยงกับ เซนเตอร์ฝรั่งเศสนะครับชื่อว่าชองแคโตดิโบ โดยล่าสุดนะครับนักข่าวที่ชื่อว่า เซบาสเตียนเดนิสนะครับของฟุตแมกาโต้นะเป็นสื่อฝรั่งเศสบอกว่า เซบีย่านาโปลี Newcastle แมนยูต่างแสดงความสนใจ ชองแคโตดิโบเซนเตอร์ชาวฝรั่งเศสของนิส ก็คือคนนี้อายุตอนนี้ยี่สิบสองปีแล้วก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ คือที่ผมลองเคยดูฟอร์มการเล่นนะคล้ายๆพวกจอห์นสโตนเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่เทคนิคดีรูปร่างดีแล้วก็ตอนก่อนหน้าเนี่ยตอนที่อยู่บาร์ซ่าตอนไปอยู่โปรตุเกสตอนไปอยู่เยอรมันนี่ฟอร์มธรรมดามาก แล้วก็ตอนที่มาอยู่นีซนะครับล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีนะในมือของคริสตอฟกาติเยนะครับฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับเป็นคนที่ออกบอลจากหลังขึ้นหน้าเป็นคนที่คลองบอลบิวอัพเกม เกมรับนี่อาจจะต้องมีตัวดีๆสักคนหนึ่งอะคอยประคองแต่ว่าเรื่องการคลองบอลการออกบอลเนี่ยโหใช้ได้เลยนะ แล้วก็เป็นเซนเตอร์สไตล์แบบตัวเข้าบอลนะครับ stopper อ่ะถามว่าน่าสนไหมตามข่าวเขาบอกว่านีซเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะขายนะ ยี่สิบล้านยูโรพร้อมปล่อยเลยประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์หากว่ามีทีมไหนสนใจก็ยื่นมาก็คือนีซเนี่ย เหมือนจะได้มาจากบาร์ซ่าประมาณ อ่าประมาณ แปดจุดห้า ล้านยูโรอ่ะประมาณเจ็ดล้านกว่าๆปอนด์เนี่ยนั่นแหละตามนั้น ถามว่าน่าสนใจไหมในมุมผมถือว่าเป็นคนที่ เพิ่งพิสูจน์ตัวนะครับมาฤดูกาลแรกฤดูกาลเดียวที่ฟอร์มดีโอเคตอนนี้อายุยี่สิบสองก็เริ่มโตขึ้น แล้วก็ฟอร์มล่าสุดก็ดีแต่ผมอยากให้นักเตะเนี่ยพิสูจน์ตัวอีกหน่อยที่ลีกฝรั่งเศส เกิดว่าฟอร์มดีอีกปี ซัมเมอร์หน้า ค่อยไปซื้อมาร่วมทีมก็ได้เป็นเซนเตอร์ทางขวา อนาคตจับคู่กับสเวนบอสแมนอาจจะโหดก็ได้บอสแมนเล่น cover คนนี้เล่น stopper นะครับเป็นคนบิวอัพเกม แล้วก็รูปร่างดีด้วยนะครับเป็นนักเตะที่อ่ะตอนแรกก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ดูจะดับแล้วแต่ตอนนั้นเขายังอายุ สิบแปด สิบเก้า อยู่เลยตอนนี้เขาอายุยี่สิบสองแล้วแล้วก็ปีล่าสุดก็เล่นดี แต่ประเด็นก็คือฤดูกาลนี้ Newcastle ต้องการพวก มิดฟิลด์ตัวรับหรือเพลย์เมเกอร์หรือ ปีกขวาและก็กองหน้ามากกว่าต้องการประมาณ สองสาม ตำแหน่ง แล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์ที่ Newcastle นี่มีทั้งบอสแมน แดนเบิร์นฟราเบียนชานะผมว่าคงไม่จำเป็นเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า จะเอาแบบจริงจังนะจะวิเคราะห์แบบจริงจัง อ่าถามว่ามีใครชอบไหมอันนี้คือเอาแค่ความชอบนะ ถามว่าจะเอาซัมเมอร์นี้ไหมผมว่ายาก แต่ถ้าถามว่ามีคนชอบไหมผมว่าต้องมีคนชอบบ้างแหละอ่าถ้ามีใครชอบชองแคโตดิโบ พิมพ์ยี่สิบไหมถ้าเกิดว่ารู้สึกเฮ้ย ไม่เอานะครับไม่ว่าจะซัมเมอร์แน่หรือซัมเมอร์หนึ่งก็ไม่เอาพิมพ์ยี่สิบสองส่วนตัวผมผมชอบฤดูกาลล่าสุดแต่ฤดูกาลก่อนหน้าก็เข้าใจแหละว่ายังเป็นเด็กอยู่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าโอเคนะครับส่วนตัวผมผมยี่สิบนะและราคาดีด้วยนะครับยี่สิบล้านยูโรสิบเจ็ดล้านปอนด์ อ่า คนนี้ครับผมชอบทรงผมนะค่อนข้างเท่มากนะครับ อ่าต่อมากันที่ข่าวนี้ครับก็จะเป็นข่าวของ เค้กโฮปนะครับเขาก็มีการอัปเดตว่ามิดเดิลสโบสโต๊กนะเป็นสองทีมที่สนใจคีแรนคลาร์ก แล้วก็มิดเดิลสโบนะครับก็แสดงความสนใจไปที่ เดอะไวเกลนะอันนี้ก็คือตามสายข่าว แต่บางข่าวเขาก็บอกว่าเบอร์มิงแฮมก็สนใจเดอะไวเกลเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะว่าสรุปสุดท้ายแล้ว คีแรนคลาร์กกับเดอะไวเกลจะหาที่ลงได้ไหม เห็นตามข่าวเขาว่ากันว่านักเตะสองคนนี้มีค่าเหนื่อยที่ พวกทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยไม่อยากจะจ่ายให้นะครับก็คือถ้าอยากได้นี่ก็อยากจะแบบขอฟรี หรือไม่ก็ขอยืมพวกนี้มากกว่าแล้วก็ให้นิวคาสเซิลเนี่ยช่วย ช่วยหั่นค่าเหนื่อยคนละครึ่งก็ตามนั้นแหละ อ่ะสำหรับข่าวนี้ก็ผ่านนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมากันที่ข่าวข่าวนี้ครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ผมว่าโอ้ นะครับเป็นสายข่าวจากมาดริดด้วยนะ อาร์ตนะครับสายข่าวสเปนของเมืองมาดริด บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย พยายามมีความพยายามจะเซ็นสัญญากับมาโกอาเซนซิโอนะครับเป็นริมเส้นชาวสเปน ของทางทีมเรอัลมาดริด ก็คือตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นักเตะอายุยี่สิบหกปีหลังจากที่มาดริดเนี่ยยังไม่สามารถต่อสัญญาใหม่ได้ ก็เลยเหมือนกับมองว่าอยากจะ อยากจะได้ค่าตัวประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่านักเตะคนนี้จะย้ายออกจากทีม แล้วก็นักข่าวคนหนึ่งนะชื่ออีเกมโกนูเนี่ยบอกว่า นิวคาสเซิลเนี่ยพร้อมที่จะเสนอเงินระดับยี่สิบล้านยูโร ยี่สิบล้านยูโรนะในการขอซื้อแล้วตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนยื่นซื้อมากกว่านี้ อ่ายี่สิบล้านยูโรก็ประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์ จริงๆผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นการยื่นก้อนแรกก่อน เกิดยื่นไปยื่นมาอาจจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านก็ได้ แม้ว่าตอนนี้ก็คือมีหลายๆทีมสนใจพวกมิลานแมนยูลิเวอร์พูล แต่ว่าทีมที่ว่ามาเนี้ยยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอแบบจริงๆจังๆเลย ผมลองเช็คเรื่องค่าเหนื่อยอาเซนซิโอนะ คือบางปีก็รับสูงบางปีก็รับน้อยนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ผมเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ แสนสองหมื่นปอนด์เนี่ย ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับทีมนิวคาสเซิลนะเวลาเนี้ย ถามว่ามาดริดอยากได้เท่าไหร่นะครับตามข่าวอาร์ตบอกว่า อยากขาย สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ยี่สิบห้า เกือบ ยี่สิบหก ล้านปอนด์นั่นแหละนะครับ อ่ะถามว่ามาดีไหม ก็ลงปีกขวาได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องการปีกขวา แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นปีกซ้ายปีกขวาได้ทั้งคู่ มีพวกลูกยิงไกล ลูกเปิด แล้วก็จังหวะการเคลื่อนบอลนะครับ หาพื้นที่ แล้วก็ทำชิ่งหาพื้นที่ในการสร้างโอกาสให้เพื่อนนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจมาก แล้วระดับมาตรฐานการเล่นก็ดีด้วย คือส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็นั่งชอบนะ เคยดูฟอร์มล่าสุด เกมท้ายๆฤดูกาลที่แล้วอะโอเคเลยนะ ถึงจะไม่ใช่คนที่ยิงเยอะ แอสซิสต์เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย เกิดมาดริดยินดีตอบรับ ยี่สิบ ล้านยูโร หรือ ยี่สิบห้า ล้านยูโร จริงๆ หรือ สามสิบ ล้านยูโรเนี่ย ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่านักเตะคนนี้ จะถือว่าเป็นนักเตะแบรนด์คนหนึ่งที่ นิวคาสเซิลได้มาเลยก็ว่าได้นะ ก่อนหน้านั้นเราก็รู้จักแค่เอาแบบที่หลายๆคนแบบ ดูฟุตบอลเยอะๆอะ แล้วถ้าถามว่ารู้จักใครตลาดรอบก่อน ส่วนใหญ่ก็จะรู้จัก ทิปเปียถูกไหมแดนเบิร์นทาร์เก็ต หรือคิดวูดอะไรพวกนี้ ก็ไม่ได้ดังอะไรมาก แล้วก็มาตลาดรอบนี้อ่ะสเวนบอสแมนบางคนก็รู้จักบางคนไม่รู้จักนิกโป๊ปอ่ะอาจจะรู้จักเยอะหน่อยเพราะว่าโดนสื่ออังกฤษโปรโมท แต่นักเตะคนนี้ก็คือจะเป็นนักเตะที่ มีชื่อเสียงที่หลายๆคนรู้จักเลยถ้าเกิดว่าดูบอลบ่อยๆมาโกอาเซซิโอนะครับ อ่ะถ้าถามว่ามาเนี่ยใครจะช่วยเหลือได้บ้างเรื่องภาษาอังกฤษ อ่ะเรื่องภาษาสเปนอ่ะขออภัยนะเมื่อกี้ เรื่องภาษาสเปนเนี่ย ทิปเปียเคยอยู่แอตมาดริดมาก่อนไม่น่ามีปัญหาอาจจะเจอกันบ้างแหละนอกสนาม แล้วก็ฟราบินชานะครับจริงๆคนนี้คุยได้หลายภาษาอาจจะ ช่วยได้ก็ได้นะอืมนั่นแหละก็ตามนั้น อ่ะหลายๆคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมาโกอาเซซิโอก็ลองคอมเมนต์มานะอยากได้ก็ พิมพ์ สามสิบมาก็ได้นะหากไม่ก็พิมพ์ยี่สิบหก นะครับส่วนตัวผมอยากให้อยากให้ได้ถ้าเกิดว่า ข่าวนี้เป็นจริงนะครับแล้วสายข่าวเป็นสายข่าวอาร์ตด้วย แต่เสียดายตรงที่ว่าสายข่าวอาร์ตเป็นระดับ tier สาม tier สี่อ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับ tier สองเงี้ยโอ้โหจะเป็นข่าวที่ว้าวมาก อ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะส่วนตัวผมก็อยากให้ได้แหละ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีแบรนด์เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาก็โอ้โหจะดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาได้เลยแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ว้าวมากช่วงหลังมาเนี้ยหลายๆคนอาจจะแบบรู้สึกเฮ้ย นิวคาสเซิลได้มาแต่เกรดแบบเกรดรองๆนะครับพวกเกรด B บวกอะเต็มที่ ส่วนใหญ่จะได้แบบ C C บวกหรือไม่ก็ B B ลบมา แต่ถ้าเกิดว่ามีนักเตะดีๆเข้ามาสู่ทีมที่พอมีชื่ออย่างอาเซนซิโอเนี่ยอาจจะทำให้ นักเตะระดับเกรด B หรือ B บวก ก่อนที่จะย้ายมาที่หลายๆคนประเมินเนี่ย อาจจะสนใจมานิวคาสเซิลมากขึ้นก็เป็นได้นะครับเหมือนอารมณ์แบบโรนัลโดอะ โรนัลโดนะครับย้ายไปมาดริดโอ้โห หลายๆคนก็อยากจะไปมาดริด แต่พอโรนัลโดไปอยู่ยูเว่โอ้โหหลายๆคนก็สนใจจะไปยูเว่เห็นไหม เออนั่นแหละก็อารมณ์นั้นแหละ อ่ะเพื่อนๆก็คอมเมนต์มานะส่วนตัวผมอยากให้ได้นะครับ เออ อ่าแล้วก็ข่าวต่อมาครับผมอันนี้ผม อันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นข่าวแถมนะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยผมเห็นข่าวของ Express และ Ryan Taylor นะเป็นนักข่าวที่ รายงานข่าวนิวคาสเซิลแล้วเคยเห็นโรมาโน่เขาเขาเอามาทวิต เออว่าเออคนนี้ก็แม่นอยู่สำหรับสายนิวคาสเซิล เขาบอกว่าอเดโมล่าลุกแมนนะครับนักเตะที่ฤดูกาลที่แล้ว เลสเตอร์ยืมมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็คือเป็นนักเตะของสังกัด อาร์ บี ไลป์ซิกที่เยอรมัน อ่ะเมื่อก่อนก็เคยอยู่ที่เอเวอร์ตัน แล้วก็เคยอยู่ฟูแล่มแล้วก็ล่าสุดอยู่เลสเตอร์ฤดูกาลก่อน ตอนอยู่เลสเตอร์เนี่ยจริงๆก็ถือว่าฟอร์มดีนะ แล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยถ้าเราเอาแบบเป็นสถิติก็แปดประตูห้าแอสซิสต์มีส่วนร่วมสิบสามลูกแต่สิบสามลูกที่ว่ามันเนี้ยคือไม่ได้ลงสนามแบบ แบบชัดเจนก็คือได้ลงแบบสำรองบ้างตัวจริงโดนเปลี่ยนออกบ้าง ต่างๆนานาแต่ว่าผลงานในภาพรวมเนี่ยเฮ้ยก็โอเคนะ น่าจะเอามาปั้นต่อได้แล้วก็ผลงานเนี่ยก็ไม่น่าจะด้อยกว่าแม็กซิแมง แล้วก็ค่าตัวที่ไลซิกเขาเป็นเหมือนกับเป็นออปชั่นในการซื้อขาดของเลสเตอร์เนี่ยประมาณสิบห้าล้านยูโรสิบสามล้านปอนด์เนี่ย เหมือนเลสเตอร์จะไม่ใช้ออปชั่นนี้นะ เออคือถ้าถามว่าได้มาดีไหม ถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลจะเอานะครับผมเห็นแฟนบอลเมืองนอกอ่ะที่เป็นแฟนนิวคาสเซิลอ่ะที่เขาตามข่าวแลนแลนเทเลอร์อ่ะ เขาบอกว่า ดีเลยสิบสามล้านไม่ต้องเสี่ยงดวงด้วยนักเตะคุยอังกฤษได้ได้ homegrown แล้วก็รวมถึงมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้วเลสเตอร์ฤดูกาลที่แล้วก็เล่นดีด้วย ก็เลยอยากจะให้นักเตะคนนี้เข้ามาสู่ทีมตอนนี้อยู่ฟูลแลมฤดูกาลก่อนหน้าก็ผลงานดี อันนี้ก็เหมือนเป็นคอมเมนต์ที่ผมลองไป หาอ่านดูนะว่าอ่ะแต่ละคนคิดเห็นยังไงที่เป็นแฟนบอลเมืองนอกของนิวคาสเซิลที่คิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลุคแมนที่เลสเตอร์ไม่เซ็นขาด อ่านี้ก็เอามาฝากนะครับ เป็นข่าวแถม อ่าต่อมากันที่อันนี้ฮะ อ่าภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมนิวคาสเซิลนะ ก็มีบางคนนะครับที่เข้าไปดูบางคนอาจจะไม่ได้เข้าไปดู คือผมอ่ะก็แชร์ คลิปนะครับที่เป็นการฝึกซ้อมกลับมาซ้อมของนักเตะนิวคาสเซิลในแคมป์ละ จริงๆผมลองไปดูเนี่ยผมอยากรู้นะว่าเฮ้ยบอสแมนเป็นไงบ้างซ้อมดีหรือเปล่า แต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละคนกลับมา อ่าเหมือนกับไม่พร้อมหรือเปล่าทางร่างกาย หรือใครเพิ่งกลับมาบ้างอะไรพวกนี้ อ่าก็อยากทราบเนาะก็เลยแบบเข้าไปดูอยากจะรู้เหลือเกินว่าใครซ้อมดีใครซ้อมไม่ดีร่างกายแต่ละคนเป็นไงบ้าง นะครับผมเห็นนิกโป๊ปนี่ตัวสูงมาก แล้วก็สเวนบอสแมนนี่ก็โอ้โหตัวเบลเริ่มเลยนะ คือใครบอกว่าตัวผอมนี่ผมไม่เห็นด้วยนะครับ เอาไปยืนเทียบกับพวกทิปเปียกับฟราบินชานี่คือตัวใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะ ตัวสูงตัวใหญ่กว่าเลย แล้วก็บอสแมนเนี่ยอ่ะแล้วก็กีมาเลสก็กลับมาซ้อมแล้ว นะครับดูร่างกายก็โอเค คือผมอะเคยเห็นกีมาเลสเนี่ย มีการซ้อมนะครับ คือถ้าเราไม่นับในสนามซ้อมในทีมนะ เขาเนี่ยจริงๆก็ซุ่มซ้อมก่อนกลับมา ซ้อมในทีมเหมือนกันนะครับผมเห็นมีจังหวะการซ้อมการ sprint การเรียกความฟิตทางร่างกายคือเหมือนกับต้องการ ต้องการให้ตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นตัวจริงอ่ะก็เลยต้อง ฟิตร่างกายก่อนที่จะกลับมา pre-season อ่าก็ถือว่ามีความเป็นมืออาชีพนะเห็นโพสต์ลงในโซเชียลอยู่ พวกแม็กซิแมงนี้ก็ยกเว้นเที่ยวนี้ก็มี อ่าถ่ายคลิปการซ้อมของตัวเองเหมือนกัน เออแล้วก็ทางรัสรัสเซลนี่ตัวหนามากนะครับถ้าใครเกิดถ้าใครเคยไปดูในในคลิปนะ ค่อนข้างหนาเลย อ่า อันนี้ก็ซ้อมกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ enjoy นะครับในการซ้อม อ่าฟราบินชานะครับ อ่าซาเวนบอสแมนเห็นไหมตัวเบอร์เริ่มเลยนะเนี่ยคุณดูดิ เทียบกับฟราบินชานี่คือตัวพอๆกันเลยแต่ว่าคือรูปร่างอ่ะมันคล้ายๆกันเลยแต่ว่าบอสแมนตัวสูงตัวใหญ่กว่าเออถ้าเราดูกันดีๆนะ เห็นไหม อ่านั่นแหละก็ตามนั้น แล้วก็ผมอะเห็นจังหวะการยืดเส้นยืดสายของบอสแมนเนี่ยรู้สึกว่า กล้ามเนื้อค่อนข้างมีสปริงมากๆนะเป็นคนที่ร่างกายเรื่องของสปริงการกระโดดอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีนะดูมีพรสวรรค์มากๆอาจจะเป็นคนที่คือถ้าตามสถิติเนี่ยผมก็ดูมาเขาบอกว่า บอสแมนเนี่ยเป็นคนที่ โหม่งลูกกลางอากาศเนี่ยโอกาสชนะนี่สูงมาก เออสถิตินี่ระดับ หกสิบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่โดดมากๆนะตอนที่อยู่ลีกฮอลแลนด์นี่ก็เป็นระดับ ตัวท็อปของลีกเลย แล้วตอนที่อยู่ที่นีสอ่ะตอนที่อยู่ที่ลิว ลิวเนี่ย เขา ก็มีสถิติลูกกลางอากาศเป็นเบอร์ top ๆเหมือนกันของลีกฝรั่งเศส เออผมก็เลยมองว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้ ก็ดูมีของจริงแหละ แต่ว่าเราก็อยากจะเห็นในสนามจริงมากกว่าถูกไหม คือถามว่าตอนนี้ เราก็อยากเห็นแต่ว่าตอนนี้คือเราจะต้องดูใน การซ้อมการแข่ง pre-season ก่อน การเล่น friendly ก่อนกระชับมิตรก่อน ดูว่าพร้อมมากน้อยแค่ไหน คือผมมาเห็นสเวนบอสแมนเนี่ยจังหวะวิ่งนะ รู้สึกว่าไม่ได้วิ่งเต็มที่นะครับแต่ว่าความเร็วนี่คือ เร็วพอๆกับนักเตะที่มีเลยลองคิดเล่นๆนะว่าถ้าถ้านักเตะเนี่ย วิ่งเต็มที่เนี่ยอาจจะเร็วเป็นเบอร์ต้นๆของ ทีม Newcastle ก็เป็นได้นะครับ <laughs> เออนิกโป๊ปโอ้โหนิกโป๊ปนี่ซ้อมแน่นมาก คือถ้าเกิดว่าดูบราฟก้าฟอร์มไม่ดีนะ เสียบได้เลยนะครับไม่ลำบากด้วยนะครับดูจากการซ้อมนี่ซ้อมดีมากเรื่องปฏิกิริยานี่ยอดเยี่ยม อ่า นิกโป๊ปดูมือเบลเริ่มครับนิกโป๊ป อันนี้บอสแมนครับคุณลองลองลองไปดูการฝึกซ้อมนะคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ย ดูไม่ได้แบบวิ่งเต็มที่ไม่ได้แบบวิ่งใส่ความเต็มที่ลงมาเลย แต่ว่าความเร็วของบอสแมนเนี่ยพอๆกับนักเตะในทีมที่เขาพยายาม sprint เกือบเต็มที่อ่ะ ก็แปลว่าถ้าเกิดวิ่งเต็มที่เนี่ยน่าจะเร็วมากนะครับน่าจะเร็วมาก อ่ะอันนี้ก็เอามาฝากนะครับอ่ะถ้าใครคิดเห็นต่างก็ไม่ว่ากัน คิดเห็นต่างไม่ว่ากัน อ่ะกีมาเลสนะครับ กีมาเลสนี่ก็ไม่ คือเรียกว่ารูปร่างไม่บวมเลยนะ คือตอนพักเนี่ยจริงๆทุกคนก็ทราบแหละว่ามันก็ฟรีสไตล์เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วร่างกายยัง firm firm แบบนี้อยู่ผมว่าแป๊บๆก็น่าจะเรียกความฟิตได้ละนะครับไม่ยาก แต่ฟราบินชานี่ดูดูหนากลับมานะ <laughs> หนากลับมานะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เออ อามิลอนนะครับอามิลอนก็ เพียวๆอยู่แล้วนะครับ อ่าเอมิลคลาฟนะครับ ทิปเปียนะครับทิปเปีย ต้องรอดูนะว่าจะยังไงนะเพราะว่า อ่ามานิวคาสเซิลแป๊บเดียวแล้วเจ็บยาวนะครับแล้วก็กว่าจะกลับมาอีกทีก็ ไปปลายฤดูกาลถ้าเกิดว่าซ้อม แข่งพรีซีซั่นแล้ว ทำได้ดีอ่านี่ก็ถือว่าโอเค ถ้าเกิดว่ายังไม่ work เท่าไหร่ อาจจะต้องเจียดเงินสักหน่อยไปซื้อแบ็คขวามา มาคอยแบบมาคอยแข่งเออ จริงๆโอดอยก็ได้นะโอดอยก็เล่นวิงแบ็คได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าจะเล่นหลังสาม อืม นั่นแหละเอามาฝากทุกคนนะครับข่าวมันมีแค่นี้แหละผมก็เลย เอาเรื่องการซ้อมเอามา พูดคุยกับทุกคนโอเคนะครับจบแล้ว หากใครชอบข่าวนิวคาสเซิลที่นี่นะชื่อ NewsToon ก็ฝากกันด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ขอบคุณครับ